หวยลาว แนวทาง 10 หน่วยบนนะครับ วันที่ 17 พย 66 วันนี้ครับ เสนอให้ดู นี่เป็นสูตรที่ 1 ครับ สูตร ที่มันเข้าอยู่แล้วก็ อาจจะเดินต่อนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่นิยม แนวนี้นะครับ ประเภทนี้ ถ้า ไม่สนใจก็ผ่านไปได้ครับมีเพื่อนๆเขาต้องการเยอะตัวนี้ โอเคครับไปดูกันเลยสูตรที่ 1 นะ งวดที่ 1 3 กับ 0 นะบนนะ ออก 0 7 มา 0 งวดที่ 2 8 กับ 5 ออก 8 7 มา 8 นะงวด นี้หลุดนะ ต่อจากนี้ก็เข้าทุกงวด งวดที่ 4 5 กับ 2 ออก 2 2 มา 2 งวดที่ 5 7 กับ 4 ออก 2 4 มา 4 งวดที่ 6 2 กับ 9 ออก 0 2 มา 2คุณกำลังดูหวยลาวอยู่นะครับสถิติ หวยลาวงวดที่ 7 เด่น 2 กับ 9 ออก 2 4 มา 2 นะ งวดที่ 8 เด่น 1 กับ 8 ออก 2 8 ไปออกล่าง 18 นะครับ มันจะสัมพันธ์กันอยู่ใกล้ๆกันแบบเนี้ย มาบนล่างก็ได้นะ แยกแยะนะครับใครที่หวยลาวก็จดหวยลาวแยกกับ รัฐบาลไทยนะวันที่9 6กับ3ออก39วันที่10 2กับ9ออก79มา9นะ งวดที่11 4กับ1ออก54มา4ไอ้ดูเลขเด่นไปก่อนจดไว้แล้วก็ ตัวไหนชนตัวไหนรอง แล้วก็มาตัดด้วยแต้มครับ เดี๋ยวจะให้แต้ม แต้มนี่ยังไม่หลุดเลยนะ งวดที่12เด่น4กับ1ออก14มาทั้ง4ทั้ง1เลย งวดที่13เด่น8เด่น5หวยลาวนะครับจำไม่ดีด้วยอย่าเอามาสับสนกัน นี่ วันนี้วันที่17นะพย วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์หรอก วันที่17พย66นะครับ นี่8กับ5ชุดที่1สูตรที่1นะ สูตรที่1หวยลาวนะครับ โอเคนะครับทุกคน ข้อมูลอาจเป็นประโยชน์สำหรับคนนิยม หารวยหวยลาว เป็นแนวทาง มีสิทธิ์นะครับหวยสูตรดีๆ มีสิทธิ์เดินต่อแล้วก็มีสิทธิ์หลุดได้ โชคดีครับเดี๋ยวดูสูตรต่อไปครับออกวันนี้นะวันที่17นะ กดติดตามนะครับจะได้ดูหวยลาวหวยรัฐบาลด้วย